สวัสดีครับกองทัพเรือโดยหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือนะครับได้มาติดตามความคืบหน้าการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวบ้านมูโนะนะครับกรณีเหตุพลุระเบิดนะครับ ยี่สิบเอ็ด วันแล้วนะครับที่ทางกองทัพเรือนะครับได้จัดชุดทหารช่างเข้ามาดำเนินการซ่อมแซมบ้านเรือนพี่น้องประชาชนที่ได้ ประสบภัยในเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับ วันนี้เราก็ได้ดำเนินการ รื้อถอนบ้านจำนวนหนึ่งหลังในส่วนของบ้านคุณ ชนนาถนะครับก็ได้ดำเนินการรื้อไม้ที่ใช้งานได้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับวันนี้ก็ได้มารื้อประตูเหล็กยืด ในส่วนของ บ้านพี่น้องประชาชนที่อยู่บริเวณใกล้เคียงกันนะครับซึ่งได้มุงหลังคาด้วยเมทัลชีตนะครับ จากการตรวจสอบแล้วกลัวว่าจะเป็นอันตรายกับพี่น้องประชาชนในกรณีที่มีพายุลมแรงเราก็ได้ไปดำเนินการรื้อหลังคาเมทัลชีตออกเพื่อความปลอดภัยของทุกคนนะครับ สำหรับการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนชาวบ้านมูโนะกองทัพเรือได้ ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนจนถึงวันนี้แล้วเสร็จไปแล้วจำนวน ยี่สิบห้า หลังคาเรือนด้วยกันนะครับ ในโอกาสหน้าเราก็จะมาติดตามการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนของ ชุดทหารช่างกองทัพเรือจากหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินกองทัพเรือค่ายจุฬาภรณ์ครับ